สวัสดีครับ นี่ก็อยู่ผมนะครับ ช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ล Dump truck ครับ วันนี้ก็เป็นหน้าแปลงงานนะ งานเหมาครับ เมื่อ 2 วันที่แล้วนะ ที่เรามาวัดที่กันครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วครับ จะเต็มแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นครับ วันที่ 23 กุมภาครับ นี่ครับ น่าจะเหลืออีก 10 เที่ยวครับ น่าจะเต็มครับ อีก 10 เที่ยวนะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จครับ ยามเย็นแล้วนะ ดูครับ น่าจะ 10 กว่าเที่ยว น่าจะเต็มครับ 50 เซนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe กับช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ล Dump truck ด้วยครับ อยู่ข้างๆ นะ